สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ วันนี้ไรพัฒน์ Channel นะครับ168 เราก็จะมาพาท่านผู้ชมเรียนรู้เรื่องของการวัดบ้านนะครับ การวัดบ้านคือปัจจัยแรกกระดุมเม็ดแรกที่เราต้องใช้ในการ จัดฮวงจุ้ยนะครับ เมื่อเราวัดบ้านได้ เรารู้ทิศทางว่าบ้านเราหันเหนือหันใต้หันตะวันออกหันตะวันตก มันก็จะช่วยให้เราสามารถวิเคราะห์เรื่องราวต่างๆ แล้วก็รู้ว่าเราจะใช้อะไรได้ วันนี้เราก็จะมา ทำกันง่ายๆนะครับ โดยใช้แอปบนมือถือครับ นะครับดาวน์โหลดมาเลยครับแอปอะไรก็ได้ แต่สิ่งสำคัญเมื่อได้มาสิ่งที่คุณต้องทำแรกคือคุณต้องรำซะก่อนนะครับ ไม่ใช่รำแก้บน แต่ว่าเป็นการ calibrate ตัวมือถือนะครับ เมื่อเปิดโปรแกรมแอปขึ้นมา ปึ๊บนะครับ เปิดโปรแกรม เสร็จปุ๊บเราก็ทำการ calibrate แบบนี้ครับ โดยการหมุนมือถือให้เป็นเลข 8 ไม่ว่าเป็นแอปอะไรก็ตามนะครับ ให้หมุนมือถือเป็นเลข 8 อย่างนี้ มันจะทำให้ตัวเซ็นเซอร์ที่อยู่บนมือถือทำงานได้ถูกต้อง เพราะมันเรียนรู้เรื่องของแรงสนามแม่เหล็กที่อยู่บริเวณรอบๆแล้วเป็นที่เรียบร้อย คราวนี้สิ่งที่เราต้องทำครับ อันดับถัดมา คือให้ยืนพ้นแนวหลังคาของบ้าน วัด เข้าไปในตัวบ้าน นะครับ เสร็จแล้วก็ วัดหน้าประตูนะครับ วัด3ครั้ง วัดเข้าไปในนอกชานบ้าน หน้าบ้าน แล้วก็หน้าประตู เพื่อที่ว่าจะได้นำกระแส3อย่างนี้เนี่ยเอามาวิเคราะห์ ว่า กระแสหน้าบ้านกลางบ้านและหลังบ้านมีความตรงกันไหม ถ้ามันไม่ตรงกันแสดงว่ากระแสที่เข้าบ้านของคุณมีความคลาดเคลื่อน หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงจากสิ่งรบกวน เราก็ได้พลังที่ไม่บริสุทธิ์หรือไม่เพรียวนั่นเองนะฮะ ดังนั้นตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นปัจจัยสำคัญที่เราจะต้องนำมาวิเคราะห์แล้วก็ใช้นะครับ เอาละครับ การวัดบ้านง่ายสุดคือ หลายๆคนเวลาบ้านเฮ้ยถ้าบ้านหันไปทางนี้ต้องหันออกหน้าบ้านแล้วก็ว่าอย่างนี้ไม่ใช่ครับ บนมือถือเราจะหันหน้าเข้าตัวบ้าน นะครับ หันหน้าเข้าตัวบ้าน ยืนขนานกับด้านข้างของบ้านนะครับ มันจะมีแนวเล็ง เวลาเราเล็งนะครับ เราจะเล็งตามแนวขอบด้านข้าง ของบ้าน เพื่อที่ว่า แนวสันขอบของบ้านเนี่ย เราจะได้แนวฉากเมื่อเราวางมือถือ หันหัวมือถือตรงแนวที่เป็นลำโพงด้านบนนะฮะที่เราใช้ หันเข้าไปในบ้าน แบบนี้ นะครับ ยืนตั้งฉากให้ตัวตรงตั้งฉาก ขนานเข้าไป นะครับ ดังนั้นการวัดเนี่ย เวลาวัดตามตำราทั่วไปเขาจะให้เรายืนสองฟาก ฟากซ้าย นะครับ แล้วก็ฟากขวาของบ้านโดยการเล็งเข้าไปให้ขนาน ถ้ามือไม่นิ่งนะครับหาเก้าอี้มาสักตัวหนึ่ง นะครับเก้าอี้พลาสติกแล้วก็วางบนเก้าอี้ หัน วัดได้องศาเท่าไหร่นั่นคือกระแสหรือว่าองศาของบ้านที่เราต้องการ นะครับคราวนี้คุณอยากรู้เอ้าอาจารย์แล้วหน้าบ้านเราเป็นอะไรถ้าเราวัดหลังบ้านเราได้ องศาเท่าไหร่ฝั่งตรงข้ามนะครับบวกมา180คือหน้าบ้านคือองศาหน้าบ้าน หรือเอาง่ายๆกับ <laughs> มือถือมาอีกด้านหนึ่งเอาด้านที่เป็นหูฟังเนี่ยหันออกไปข้างนอก อย่างนี้ก็ใช้ได้ นะครับก็เป็นหลักการง่ายๆที่เราจะวัดองศาแล้วก็ได้ทิศทางออกมาอย่างที่เราต้องการวิธีง่ายๆเพียงเท่านี้คุณก็สามารถนำมาต่อยอดแล้วก็วัดบ้านหากระแสพลังงานที่วิ่งเข้ามากระทบกับตัวบ้านของคุณเพื่อทำตัวเองให้เจริญรุ่งเรืองมากยิ่งขึ้น ลำดับถัดมาครับสำหรับการวัดบ้านเมื่อเราวัดบ้านได้เรียบร้อยแล้วนะครับสิ่งที่คุณต้องทำอันดับถัดมาคือการถ่ายชัยภูมิบ้านหรือการวิเคราะห์ชัยภูมิบ้าน เบื้องต้นง่ายๆเลยยืนกึ่งกลางหน้าบ้านแบบนี้นะครับแล้วเราก็ยกมือถือขึ้นมาถ่ายเป็นวิดีโอนะครับค่อยๆไล่แพนมานะครับว่าบ้านเราฝั่งตรงข้าม เป็นอะไรเราก็ได้วิเคราะห์ไปด้วยนะครับไล่ไป380องศาหมุนไปว่าบ้านเราเจออะไร เห็นไหมครับง่ายไหม เสร็จแล้วสิ่งที่เราต้องทำถัดมาคือไปยืนฝั่งตรงข้ามบ้านครับ ก็ถ่ายเข้ามาที่บ้านว่าคุณเจออะไร นะครับในบ้านเราเจออะไร แล้วก็ถ่ายมาเป็นภาพนิ่งด้วยภาพวิดีโอด้วย เก็บเอาไว้เราจะได้กลับมาวิเคราะห์บ้านตัวเราเองได้หรือส่งมาให้อาจารย์ได้วิเคราะห์เราจะได้เห็นภาพแบบเดียวกัน เห็นชัยภูมิในลักษณะเดียวกันเพียงเท่านี้มันก็จะสามารถส่งผลให้เรา ทั้งสองคนนะครับทั้งท่านและผม ได้พลังเรียกว่าได้พลังวิเคราะห์เห็นชัดว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเราจะใช้แบบไหนอย่างไรได้บ้าง อย่างภาพที่ท่านเห็นนะครับฝั่งตรงข้ามบ้าน ก็เป็นกำแพงนะครับเพราะว่าผมอยู่บ้านด้านหน้าโซนสุดของหมู่บ้านนะครับถัดมาก็เป็นทางเข้า ของหมู่บ้านดังนั้นตรงนี้เนี่ยถ้าภาพที่ท่านได้รับชมอยู่ณขณะนี้ทำให้เราเห็นว่ากระแสวิ่งมาจากทางไหน ก็สามารถนำมาวิเคราะห์ แล้วก็จัดเสริมฮวงจุ้ยให้กับตัวเองได้เพียงเท่านี้ครับ ท่านก็จะเป็น ผู้เรียนรู้หลักของวิชาฮวงจุ้ยสูงขึ้นมาอีกระดับหนึ่งแล้วครับมีปัญหาอะไรนะครับผมหมอโบ้ครับอาจารย์อิสเรของทุกท่านอยู่เคียงข้างทุกท่านเสมอมีปัญหาต้องการคำปรึกษาติดต่อมาครับตามคอมเมนต์ด้านล่างนี้วันนี้ขอลาไปก่อนครับสวัสดีครับ